มาเด้อจ้า ยั่วยั่ว แซ่บแซ่บยามเที่ยงเด้อจ้าเด้อ
เด้อ
ตำหนม
ไม่เอาไป
เอาผักออกเลย
จีน
ไม่เอาไปใส่อะตรงเนี้ย
ผักอะไรอะ จะอม
อะไรนะเหนียวไม่ใส่
ใส่ เออเออสะอมโอ้ยเนี่ย
อืม
ของมักของมักของมักสะอมสะอมผักเน่าจ้า
พอดีไม่ทำ
ไม่ได้ดูอันนี้ค่ะ
อืม
มาเด้อจ้าเด้อพอ
พี่นันหนูขอน้ำแข็งหน่อยดิ
แก้วข่อยได้นะ น้ำแข็งมีไหม
เอาแค่ขยะ
อร่อยมากเลยค่ะ
นะ
อืมกงบาดปากอ่ะ
มามาเข้ามา
มาเด้อจ้าเด้อ
โอ้
แซ่บแซ่บ
ใส่ขยะ
เข้ามา
นั่นแก้วหนูอ่ะ
แก้วหนูแก้วพี่
แล้วแก้วอะไรตังเยอะแยะนั่นน่ะ
แก้วยา
แก้วน้ำแดง
เดี๋ยวล้างให้
ล่างเอาโลด
มาเด้อจ้าเด้อมีแต่คนสวยๆงามๆเด้อจ้าเด้อ โอ้ยมีแต่คนงามๆสวยๆกินมาเด้อจ้า
เดี๋ยวตอนเย็นเราไปต่อนู่น หาก๋วยเตี๋ยวเหนือ อยากกินก๋วยเตี๋ยวเหนือแม่ แม่ตูนอ่ะ
ก็โทรสั่งสิ
ตอนเย็นก่อนเอาไว้ให้หน่อย เดี๋ยวหมด
เขาขายไม่หมด เขาเติมเรื่อยๆเออ
ไม่หมดไม่หนูจะไปกินหลังจากเราเอมานี่แล้วพักๆทองเราเริ่มหิว
มาเด้อจ้า เปิดแม่ยายหนู
ว่าเตรียมเพลงเตรียมเพลิงอะไร
เอาเมฆแต่เข้มปรานา
ล้างแล้วเหรอโชมอ่ะ
ค่อยเร่งอันไหนมันได้สุก
เราจะอมลางอย่าง
ฮะ
จะอมลางอย่าง
แม่ล้างกินรถ
น่าจะยังนะ
บุยไผ่ล่าง <laughs>
แซ่บหลายเอา กำลัง ไม่มีจานรองเอามือรองเรา
ไอไปซื้อน้ำแข็งนี่ยายหนู นี่ใครไป ฮะ แซ่บปะ
อืม
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
แซ่บไหม
แซ่บหลาย
เออลองบอกว่าไม่อร่อยอาจจะไม่ทำให้กินอีก
ไม่อร่อยวันหลังหนูไม่ได้กิน
ไปซื้อน้ำแข็งให้หน่อยลูกอะ สิบบาทเร็ว
เราไปซื้อน้ำแข็งให้ยายหน่อย เออ
เอาของไปเก็บก่อนก็ได้
เอาของไปเก็บก่อน
เอาของมาวางนี่ก่อนก็ได้ไม่มีใครกินหรอก